สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเย็น เราก็อยู่กันที่ กังหันลมนะจ๊ะเขาค้อตอนนี้เราอยู่ไร่พิมพเสนพิมมะเสนเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เรากำลัง จะเดินไปกางเต็นท์ ดูวิวของไร่จ้ะ นี่ เรามากางเต็นท์นอนกันตรงนี้ นี่ ดูวิวจ้า ตอนนี้เราอยู่บนเขาค้อลมแรงมากเลย <coughs> นี่เราจะไปดูเด็กๆบ้านเด็กๆกางเต็นท์กันเสร็จหรือยัง ตอนนี้เด็กๆกำลังกางเต็นท์ อาหารเราพร้อมฮะ พุ่นสองหลังหนึ่ง แมน เต็นท์พร้อมอาหารพร้อมเดี๋ยวเราจะมาปิกนิก ตรงหน้าผาตรงนี้เลย จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์เรากัน เหมือนอยู่บ้านเลยที่เต็นท์ของเรา เนี่ยเต็นท์เราที่นอนหมอนมุ้งพร้อม เดี๋ยวไปดูของเด็กๆกัน สามเต็นท์ลูกเนี่ย สามเต็นท์นี่ของเฮานี่ก็ของเฮา นี่เต็นท์ทางไหลเนาะจ้ะจะเป็น แบบนี้ประมาณนี้ นี่ของเด็กๆจองไว้แล้วเรียบร้อย ตรงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมกับเราด้วย นอนตรงนี้ร่วมกับเราด้วย เบิ่งวิวจ้ะ ลมเย็นมากเลย
สวัสดีค่ะ เย็นมากเนี่ย <laughs> วันนี้นะคะเราแบบ เรา
โอ้หนาว
เรามาเล่นชิงช้ากันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่พิมมะเสนนะคะ โอ้ หันไปดูนะคะนั่นคือไร่
กลัวกลัวมึงเออละ
นี่คือสถานที่ที่เรานอนเมื่อคืนนะคะในเดินไปจุดที่เรานอนนะคะ เรานอนเตียงกันนะคะ เรานอนเตียงกันนะคะนี่ค่ะผู้ร่วมอุดมการณ์กับเรานะคะ
อย่างคนอาบน้ำ
เบลสหายสายหลอน ตอนนี้เราอยู่กับกัง
หัน
ลมนะคะ ตอนนี้มัน หนาว ตอนนี้ประมาณ 17 องศานะคะ เดาค่ะ เรารอเพื่อนๆที่นอนตื่นสายกันจากเมื่อคืนนะคะพักยังไม่เสร็จค่ะ ซูมมันค่ะมันถอดเสื้ออยู่นะ
เอาที่เล่นมาเห็น ไปเฮ็ดไป ไป เอาเด็กหน่อยลงเขามื้อนี้ พิธีกรลงเขา
ตาวิดีโอตาวิดีโอ อู้ช่างชาเหาะได้ จะไม่กลัวได้ไงดูวิว